ประคำค่ะ
ก็สวัสดีค่ะประคำค่ะ
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าค่ำค่ะ
ค่ะ
คุณป้าสิฝันจังใดก็ให้คุณป้านี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะฝันจังใดป้า
ฝันว่าไปบ้านน้าสาวนั่นกับแม่น่ะเพิ่นว่าสิพาไปหายายทวดยายทวดอยู่บ้านเก่าเพิ่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ไปแล้วเพิ่นเอาโอ้ย
คนหัวลุกอืมค่ะ
คนคิงลูกอื้อ มีแต่คนตายเบิดนั่นน่ะบ้านนี้เพิ่นว่า
อืม
ไปเอา ไปหายายทวดเพิ่นว่า ไปหาไปหายามพี่ยามน้องได้กระตาเพิ่นได้กระตาง่วงเพิ่นได้กระตาง่วงป้าเพิ่นได้ถุงเขาใส่ถุงให้
ค่ะ
กระจางง่วงโบราณนั่นบ่
เนื้อ กระตาง่วงเพิ่นหอยศอกไป
โอ
ค่ะ
้ค่ะ
บัดเชื่อมาแล้วแม่เพิ่นว่า เอาของแม่หาท่ากันเด้อเพิ่นว่าอุ้ยของมึงคือได้หลายแท้ของโตคือได้หลายแท้นางเพิ่นนั่นน่ะสาวนั่นว่า
อืม ค่ะ
ได้หลายตัวทั้งแม่นั่นว่า มันเคย มันเอาไปนี่มันก็บ่ได้กินแต่มันผู้เดียว มีแต่คนมาขอแต่ละมื้อมีแต่คนมาเอาน้ำมัน ขอน้ำมัน
โอ้ค่ะค่ะ
คือว่าเคฟซีนี่มาขอเลขขอเบอร์มันมันนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีแต่คนมาขอเพิ่นว่าบ่
เออมีแต่คนมาขอมันก็ให้คือเก่าเพิ่นว่าหลายๆก็สร้างมันเถอะเพิ่นว่าหลายๆที่ถุงบักใหญ่เนื้อแห้งเนื้อกำลัง อันแดดเดียวนะกับหนังกับหนังมันหนังก็เอาไว้ถ้าแกงใส่ขี้เหล็กพอได้ไปวัดไปว่าเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้ค่ะ
เพิ่นบอกจั่งซั้นไปหายายทวดเพิ่นว่าหาบมาจนจนอันนี้ได้ล่ะ
จนเต็มแห้งบ่
ของของ เต็มแห้งของแม่นั่น
เป็นเนื้อแห้งบ่ค่ะ
เป็นเนื้อกำลังแห้งกำลังสิแห้ง
โอ้ถือว่าคุณป้านี่ฝันดีแรงเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่ากันก็ก็เลยเสี่ยงตัวเลขไว้959นี่959นี่ก็เลยจั่งใดจั่งมาฝันก็เลยว่า
อันตอนยามมื้อแลงนี่ก็ได้เขียนเสี่ยงไว้ยามคืนก็มาฝันตัวนี้บ่ป้า
แม่น
โอ้ค่ะ
ก็ก็เลขสองหลุมนี่ล่ะเสี่ยงไว้น่ะ
ค่ะ
681กับ959นี่ก็เลยฝันเห็นแล้วเพิ่นพาเมือบ้านเก่าพู้นใดบ้านใกล้ๆพู้นใด
บ้านเกิดบ้านเกิดเมืองนอนแต่ก่อน
แม่นบ้านเพิ่นนั่นล่ะบ้านพ่อแม่เกิดนั่นล่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นพาไปหาพี่น้องแม่ยายทวดเพิ่นว่า ก็เลยไปก็ไปเห็นอยู่เห็นแม่แม่เฒ่า
อืมยายทวดเพิ่นว่าเดะเนาะ
ยายทวด แม่ทวด
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นว่าน้าสาวนี่เพิ่นว่าฮ้วยโตได้หลายกว่าเราเด้อเว้ยเพิ่นว่าโตเป็นหลานโตคือได้หลายกว่าเราเอ้าได้หลายตั่วทางแม่ว่า
อืม
แม่ข้อยนั่นว่า
ค่ะ
ได้หลายก็ช่างมันเถาะมันเอามันก็อันนี้มันก็เอาไปแต่ละมื้อนี่เขามาขอนำมันคุมื้อคุมื้อเพิ่นว่าแต่
อืม
ค่ะ
ละมื้อคิดว่าเก็บที่มาขอเลขมันสิมาโชคสิมานะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะประคำนี่คิดว่า FC นี่มาขอโศกขอลาภเนาะ
แม่น
ค่ะ
อันเที่ยวนี้ฝันเห็นแม่เนาะ
ฝันเห็นแม่นำ
อืมแม่
แม่เจ็ดสิบสี่ปี
74ปี แล้วก็ยายทวด
ยายทวดก็เฒ่าแห้งแล้วก็สิแม่นเลาอยู่ก็สิร้อยกว่าพู้นติ
หลังงอมพู้นล่ะเนาะ
ค่ะ
ร้อยกว่าพู้นติ
แต่ว่าก็ ประคำเกิดทันเพิ่นบ่
ทันล่ะเนาะ
ค่ะจำอายุได้บ่ปะ
บ่ได้แหล้วคันแม่นสมัยคุมื้อนี้ก็สิร้อยกว่าพู้นติ
ตอน
ค่ะ
เพราะว่าเลาเสียแต่เป็นสาวพู้น
แต่เหิงพู้นเนาะ
ก็ก็บ่ได้มาก็บ่ได้มาไหว้ศพเพิ่นใดไปเฮ็ดงานกรุงเทพตอนนั้นเป็นสาวอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็เอาให้แหล้วอิหยังเพิ่นก็เอาใส่ให้เบิด แบบ
เต็มกะตาติบ่
เต็มกระตาเต็มถุงของป้านั่นมีถุงของเพิ่นแม่น่ะมีกระตากับของน้าสาวน่ะ
อืม
ของเพิ่นน่ะสองอันหาบใส่กัน
ลูกกับแม่เพิ่นมานำกัน
เอื้อยกับน้อง
แต่กับน้อง
เอื้อยกับน้องแม่ข้อยกับน้าสาวพาข้อยไปพาข้อยไปหาแม่ใหญ่ยายทวด
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็เห็น เห็นก็เพิ่นก็อยู่เรือนเพิ่นแหล้วแล้วเพิ่นก็ว่าเอาให้มันให้เอาให้เอาให้แล้วก็หาบมาบัดนี้
อ๋อ
หาบมาน้าสาวเพิ่นว่าอู้อีนางได้หลายกว่าเรา
ค่ะ
เออมันเป็นหลานให้มันหลายหลายนั่นล่ะเพิ่นว่าเขาคุมื้อเขาก็เที่ยวแต่มาขอนำมันเพิ่นว่า
ค่ะ ถ้าให้ประคำตีเป็นตัวเลขประคำสิตีตัวใด
ที่เอาตัวเก่านี่แหละเลขเลขมันตัวเลขเก่าเนาะมันวนเวียนอยู่นะ
ค่ะ เป็นเป็นเป็นเลขวนเวียนบ่ประคำ
เป็นเลขวนเวียนหกแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งเก้าห้าเก้านี่ล่ะเพราะว่าก็นึกนึกไว้ก็เลยนอนน่ะนะนึกเห็นน่ะนะ
ค่ะ นึกนึกเห็นก็ได้ฝัน
681 959
แม่นเลขตัวเก่าน่ะเออ
ค่ะ
เลขตัวเก่าอืม
ตัวให้ว่างั้น
ค่ะ
แต่ว่าอายุ
คิดว่ามันอยู่
อายุแม่นี่ก็สำคัญเด้ปะ
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่ตอนเราเสียชีวิต
74 74 ปีตอนเลาเสียบ่
แม่น แม่น
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ไปหายายทวด
นับ
เอาเข้ากันได้บ่กับอายุแม่ป้านี่เอาผู้เฒ่าเป็นเก่าจังซี้นะ
ผู้เฒ่าก็เก่าเด้เก่าหาเก่ามันก็เข้ากันพอดี เพราะว่ามันได้อืมมันเกี่ยวกันอยู่
959 นี่เนาะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าอายุแม่เนาะเพราะว่าเพิ่น
อายุแม่น
เพิ่นไปนำกันจังซี้
เจ็ดสิบสี่เพิ่นไปนำกันกับน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็เจ็ดสิบสี่ปีคือกันตอนเราเสียชีวิตเจ็ดสิบสี่คือกัน
อายุส่ำกันตาย
มาเสีย แม่ข่อยนั่นตายตอนอายุเจ็ดสิบสี่
ตายตายก่อนบ่
ค่ะ
แม่นเพราะว่าน้าสาวนี่อยู่โนนไห้นี่ก็ตายอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วตายคือ
อ๋
ค่ะ
กัน
อ
ตายอายุเท่ากันจั่งพา
ค่ะ เท่ากัน
พ่อกัน
กันตายเนาะ
อ๋อ ค่ะ
อืมเอื้อยกับน้องเพิ่นไปนำกันเพิ่นว่าไปหายายทวดอยู่บ้านเก่าเพิ่น
ค่ะ
อื
ว่า
ค่ะ
ม ค่ะ ก็คือว่าคุณป้านี่ฝันเห็นยายทวดก็ดีเนาะฝันดี
ค่ะ
นี่คิดว่ามันมานั่นน่ะเพิ่นก็ว่าน้าสาวนั่นว่านะเป็นหลานเพิ่นคือได้หลายแท้ให้หลายแท้แม่ใหญ่ให้หลายนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณป้าก็หาบมาหาบมาบ้านบ่คะนี่
หามา หามาบ้านจักมาฮอดไสรู้เมื่อก่อน
อ๋อก็ได้หาบมาเรือนเจ้าของเนาะ
หามาอยู่
แต่ว่าหั้นหั้นเมื่อก่อนคุณป้าว่า
รู้เมื่อก่อน เฮ้ยจั่งว่า
ถ้าให้ป้าตีตัวเลขจากความฝันนี้เพิ่มเติม ป้าสิตีตัวใดคะ
ฮ้วยเฒ่าสิบ่ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าสามเฒ่าเนาะ
ค่ะ ค่ะสามเท่าค่ะ
ค่ะ ผู้เฒ่าสามคนเนาะ
เก้าเก้าสามบ่เว้ยเก้าสามเนาะ
เก้าสามเก้าเก้าสามจั่งซี้บ่ป้า
เก้าสามเก้าเก้าสาม
ค่ะ
ผู้เฒ่าสามเฒ่าเนาะ
ค่ะ
เก้าเก้าสามผู้เฒ่าสามคนเนาะ
แม่น
ความฝันของป้าก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
ค่ะ
มีเท่านี้ติเพราะว่า อั่นได้อันนี้เขียนเลขไว้ก็นอนเสี่ยง คือเคยเสี่ยงหั้นนะ
ค่ะ
ก็ว่ากันอันนี้ก็ให้ฝันดีฝันอันนี้คันสิเข้าสิหยังก็ให้ฝันดีนะอธิษฐานเอา
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
สวดมนต์ไหว้พระก่อนก่อนสิอันใดอันเสี่ยงนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
นึกในใจ
ขอบคุณป้าคำหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของป้าคำค่ะป้าคำนี่เพิ่นได้ตัวเลขมาค่ะเพิ่นเสี่ยงตัวเลขจากความฝันค่ะ เพิ่นว่าผีแม่เพิ่นกับแม่ใหญ่ทวดค่ะกับน้าสาว เอาเนื้อมาให้ค่ะท่านผู้ชมฝันแบบนี้ตัวเลขที่เพิ่นให้อยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม เลขที่เพิ่นเสี่ยงเนาะค่ะ681กับ959ค่ะ ตัวเลขเพิ่มเติมจากความฝันตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เก้าเก้าสามกันเก้าเจ็ดสี่ไว้นำค่ะ อายุแม่เพิ่นเจ็ดสิบสี่ปี อายุน้าสาวก็เสียชีวิตตอนเจ็ดสิบสี่ปีคือกันค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาไปเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆ ปังๆ กับแนวทางตัวเลขของประคำกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิป ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามช่องนุชน้อยนำโชค นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องนุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ.